ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านที่ให้เราเนี่ยเป็นเพื่อน
เพื่อนเลยอ่ะ
แล้วก็ขอแก้ข่าวนิดนึง
ทำไมฮะ
บางคนบอกว่ารายการของเราเหมาะกับคนที่ไม่ได้ทำงานคนที่เกษียณคนที่ตกงานคนที่เป็นสวหรือคนแก่
ครับ
จริงๆไม่จริงรายการของเราเป็นขวัญใจของคนทุกเพศทุกวัย
อ่า
มีความสุขด้วยกัน
หนูเชื่อว่าบางครั้งบางทีนะครับผมอ่าคุณป้าคุณน้าคุณอาอาอึ้มอาแหม่
อืม
อ่าคุณตาคุณยายบางทีนั่งนั่งดูโทรทัศน์อยู่บ้าน
อร่อยมาก ครับ
บ่ายๆไม่ได้ทำอะไรปกติเวลานอนไง
ใช่
อ่า
ทุกวันนี้นะมานั่งปากกาอันหนึ่งกระดาษจดสูตร
จดเหรอฮะ
อืม
อืม
นะจดสูตรเสร็จปุ๊บพอเลิกเสร็จปุ๊บเย็นเลย
ไป
เอออย่าลืมนะ เออแกงป่าร้อยคูณร้อย
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
อันนั้นมันหวยไม่ใช่เหรอ
อะไรอะไร
อันนั้นหวย
อะไร ทำเมนูอะไรกัน
ร้อยคูณร้อย
ไม่เคยสอน
ไม่ใช่นะ
ส่วนใหญ่โดนกันเต็มๆโอเค
อ๋อ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมและภรรยาลูกชายอาศัยอยู่บ้านทาวน์เฮาส์
อ๋อ
เดือนก่อนน้องชายผมขอมาอยู่ด้วยสักระยะ
ไม่เป็นไร
มันเพิ่งเลิกกับเมียมาครับ
อืม
มาอยู่ได้ไม่กี่วันเอานิสัยเสียๆมาฝากลูกชายผมไว้ด้วยครับ มันชอบพนันครับ
อืม
นี่มันไปแล้วเนี่ยแต่ลูกผมเนี่ยนะบอกได้เลยว่าคำสองคำก็พูดถึงการพนัน
อืม
คำก็พนันกันไม่พอ
อืม
วันก่อนผมพาไอ้ลูกชายตัวแสบไปส่งโรงเรียนวันเปิดเทอมเจอครูสาวประจำชั้น
อืม
ครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าครูครับ ช่วยดูหน่อยหน่อยช่วยดูมันหน่อยนะครับผมลูกชายผมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันติดพนันครับผมผมกลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะแพ้พนันมันแล้วก็
อืม เอา
เอา
ที่สำคัญคือ เดี๋ยวในห้องเนี่ยจะหมดเนื้อหมดตัวเขาซะก่อน
<laughs> ยังไง
เอ
อ
เพราะมันช
า
๋อ
อบพนัน ครูตอบอย่างมั่นใจเลยไม่ต้องห่วงค่ะ ดิฉันจะดูแลแกเป็นพิเศษ
อืม
พอตกเย็นเนี่ยผมไปรับครูก็บอกว่าแกไม่มีโอกาสที่จะพนันกับใครแล้ว
อ่า
แถมแกยังเสียพนันให้ฉัน
เอา
หมดเลยค่ะ
ครูก็พนัน
อ่าครูก็หัวเราะเฮี้ยผมบอกว่าฮะ เป็นไปได้ยังไงครับครู ครูบอกว่าแกพนันกับดิฉันว่า ฉันไม่มีแฟน
อ๋อ
ฉันก็บอกว่าฉันรับคำท้า
อืม
แล้วฉันก็เอารูปแฟนให้แกดู
อืม
ดิฉันเลยชนะค่ะ
โอ้
อ๋อ ชนะ
พ่อก็เลยบอกว่าตายแล้วว่ะ แกพนันกับผมว่าเย็นนี้แกจะต้องเอารูปของแฟนครูมาให้ผมให้ได้
เอา มาเล่นสองชั้น
มาสองชั้นเลย
ไอเด็กคนนี้
เออไอเด็กคนนี้ แถมมันยังพนันอีกนะครับว่า เชื่อเถอะครับว่าวันนี้พิธีกรทั้งสี่ต้องพูดว่าไม่กินถือว่าผิด
โอ้โห
โอ้ยโอ้ ไม่เล่นด้วยแล้ว
แม้แถวบ้านผมมันจะเรียกเด็กอย่างนี้ว่าไอเด็ก
อืมเด็กเทวดา
แต่ แหมไม่
เด็กเทวดาเฮ้ย
เด็กเด็กเด็กตายแล้วตัวสูง
เออเด็กตายแล้วตัวสูงเอออันนี้ดีอันนี้ผมชอบว่า
เออดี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  ดีดีใช้ได้ใช้ได้
ไม่ได้ไม่ได้พนันเป็นสิ่งไม่ดีอย่าเด็ดขาดแต่นี้ถ้าเกิดอยากจะไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยวจังหวัดไหน
ใช่ใช่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถ้าจะไปพระนครศรีอยุธยาถ้าไม่ไปร้านนี้อันนี้นะถ้าใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวนะนี่โดยเฉพาะยิ่งนะ
ไข่อ่อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือไข่อ่อนอย่างนี้นะ
ไก่ฉีก ไก่ฉีกและไข่อ่อนๆ
ครับ
ไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิดอ่ะ
ถือว่าผิด
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊วัดเจ้าเจ็ดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมาจังหวัดอยุธยามุ่งหน้าไปอำเภอเสนาแล้วไปตั้งต้นที่โรงพยาบาลเสนาจากนั้นวิ่งผ่านโค้งไปพอเห็นสะพานให้สังเกตทางขวามือจะเห็นวัดเจ้าเจ็ดในร้านป้าปุ๊อยู่ในวัดตรงศาลาริมน้ำมาจังหวัดอยุธยาถ้าไม่กินเล็กต้มยำไก่ฉีกไข่อ่อนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊วัดเจ้าเจ็ดในถือว่าผิด ร้านนี้ขายมาแล้วหกสิบปีตั้งแต่ป้าปุ๊อายุสิบแปด ตอนนี้เจ็ดสิบแปดนะครับ เริ่มต้นจากป้าปุ๊เนี่ยพายเรือขายอยู่ในคลองนะครับเริ่มขายตั้งแต่ชามละหนึ่งบาทแต่พอตอนหลังเนี่ยป้าปุ๊เริ่มพายเรือไม่ค่อยไหวจึงขอย้ายขึ้นมาขายที่ศาลาริมน้ำจนถึงปัจจุบันมาจังหวัดอยุธยาถ้าไม่กินเล็กต้มยำไก่ฉีกไข่อ่อนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊วัดเจ้าเจ็ดในถือว่าผิด วิธีทำ เริ่มต้นจากการลวกเส้นเล็กและถั่วงอกจากนั้นใส่กระเทียมเจียวน้ำตาลทรายถั่วลิสงและพริกป่นตามด้วยไก่ฉีกและไข่อ่อนปรุงรสด้วยน้ำปลาและพริกน้ำส้มจากนั้นใส่ตั้งฉ่ายโรยผักชีฝรั่งตบท้ายด้วยน้ำซุปร้อนๆก็เป็นอันเสร็จเคล็ดลับ ไก่ฉีกต้องใช้ไก่แก่เพราะเนื้อจะเหนียวเหมาะสำหรับการฉีกรสชาติจะออกมันๆเคี้ยวอร่อยและที่สำคัญไก่แก่จะไม่เหม็นคาว ส่วนไข่อ่อนจะมีน้อยมากหากินยากถ้าใครชอบต้องมาแต่หัววันไม่งั้นอด เล็กต้มยำไก่ฉีกไข่อ่อนชามละสิบห้าบาทร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊วัดเจ้าเจ็ดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเปิดเก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นวันนี้พายมาถึงในเรือในโลในสตูดิโอเลยครับ
โอ้โห โอ้ชามละสิบห้าบาทเหรอ
โอ้โห
สิบห้าบาทเนี่ยเอางี้ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับในชาม
นี่
เฉพาะไข่ก็หมดแล้วมึงสิบห้าบาทเนี่ย
เป็นแบบนี้ ขออนุญาตนะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะนี่คือไข่อ่อน
ครับ
เนี่ยครับ
ป้าปุ๊ป้าปุ๊
นี่ป้าปุ๊
อะไรอ่ะ
ป้าปุ๊ป้าปุ๊ช่วยทำ
ทำต้มยำ
แล้วต้องบอกว่ามัน
ต้มยำต้มยำ
หน่อย
มันมันคลาสสิกตรงไหนรู้ป่ะว่า
ต้มยำ
ครับยังไงฮะ
เนี่ยเนี่ย
คือไอ้พวกต้มยำเนี่ย
เนี่ย อ่า
ครับ
เขาเอากระดาษออกไปก่อนครับกระดาษ
ได้ครับ
อ่า
เรียกว่าคือมันทำชามต่อชาม
อ่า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 
อ๋อ
อ่า
นะฮะ
คือนี่เป็นวิธีของเรานะครับป้าปุ๊
ครับ
ต้อง
แกก็ทำในชามไปเลยจะได้จะได้รวดเร็วนะแต่ว่าเนี่ย
ใช่ครับ จะได้รวดเร็ว
ครับ
วิธีการแบบนี้นี่แล้วแต่นี่โอ้โหเด็ดเด็ดเด็ด
ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบเต็มๆก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่ป้าปูบอกว่าถ้าจะมาทานเร็วๆเนี่ยให้ให้ ขอความกรุณาให้รีบมาหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวไข่อ่อนหมด
นี่นี่นี่ดูเขา
โอ้
นี่
ต้มยำ
โหดูคุณโกะปรุง
เขาปรุงเขาเอาเอาตายนะครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่
โอ้โหพริก โอ้โหน้ำส้มสายชู
อันนี้ไป
นี่
โอ้โห
ฝึกมากับป้าปุ๊
โอ้โห
สาม
ช้อนมันเล็กช้อนมันเล็ก
อ๋อ
ฮะ
อืมอืมอืม
อ๋อเป็นทาง
น้ำน้ำขลุกขลิกนะน้ำขลุกขลิกนะ
เอาครับ
อ่านี่ไงใส่งี้ไปปั๊บ
ขลุกขลิก
ปั๊บ
เออ โอ้โห
จะต้องสับงี้ด้วยฮะ
โอ้โห
อันนี้มันต้องมี
ใช่เลยใช่เลย ใช่เลยใช่เลย
อารมณ์อารมณ์ต่างจังหวัดนะฮะ
โอ้อันนี้ให้เจ้าของ
ปั๊บ
ครับให้เจ้าของ
รายการแน่นอน
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ อ่
โอ้โห
นี่
าโอ้โหมีโรยนี่ออกข้างนอกหมดอืม
โทษครับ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 
เดี๋ยวผมผมลองดูก่อน
อ่าคลุกคลิกนะคลุกคลิกนะ
คุกิกฮะ
ขลุกขลิกผมแบบขลุกขลิกนะ
ขอพี่ณวัฒน์ไป
อาต่อยโชว์ไข่อ่อนหน่อยครับ
ได้ครับ
นี่นะฮะนี่นะฮะ
นี่นะฮะ
ฮะ
จะเป็นลูกนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ
นี่
ครับ
นี่คือไข่อ่อน
ครับ
อืม
นี่คือไข่อ่อนและไข่อ่อนหนึ่งใบเนี่ยนะครับเออจูแวบเข้าไปแล้วครับ
ครับ เออ อืม
นี่ครับ
นี่คือของที่จะหมดเร็วที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ รสชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนไข่ต้มนะฮะ
โอ้
เนื้อมันจะกรุบกรุบ
อร่อยมากเลย
เร็วๆครับ
เข้าไปข้างใน
อร่อย
ป้าปุ๊เร็วๆ
หน่อยครับ
มาก
เข้า
มัน
โอ้โหป้าปุ๊
อร่อยมาก
ป้าปุ๊ครับวันหลังมาจ้างโก๊ะไปนะครับ
สิบ สิบห้าบาทต้องต้องเคารพในราคาจริงนะโอ้โห
และแกขายมาตั้งแต่อายุสิบแปดปัจจุบันป้าปุ๊แกเจ็ดสิบแปดแล้วครับ
ครับ
หก
แกก็ยังขายอยู่
หกสิบปีอ่ะ
หกสิบปี
เจ็ด
เป็นหกสิบปีแห่งความอร่อยอร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชมบังเอิญโก้เขาเรื่องอย่างเงี้ยเขาเก่งมาก
ครับ ฮะ
เรื่องต้มยำเรื่องอะไรเนี่ย
อ่าเอามาเอามาอีกชามหนึ่งฮะ
อื มอร่อย
เอามาอีกอาปรุงต่อครับ
เอาจริงไหมเนี่ยเอาก็ไม่อยากปรุงเลย
อ่าอันนี้
อื
กลิ่นกลิ่น
มคุณทุนเนาะคุณไม่ค่อยทานเผ็ดอะแต่ว่าผมรู้แต่ว่าคุณลองทานน้ำน้ำต้มยำกันด้วยครับผมอนุญาต
ขออนุญาตนะครับ
อร่อยแต่เผ็ดไปนิดสำหรับพี่แต่โอเคยอด
อ๋ออ๋อ
เผ็ด
เยี่ยม
พริกมาแล้ว
เผ็ดมากครับแต่อร่อย
แต่อร่อยมากคุณผู้ชม
หนูชอบ
บอกท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าถ้าเกิดไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและไปวัด
วัดเจ้าเจ็ดใน
เจ้าเจ็ดในนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดกับ
ครับ
โอ้โหนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊นะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือไก่ฉีกไข่อ่อนนะฮะโอ้โห
ไม่มีที่ไหนเด็ดเท่าอีกแล้วครับพักสักครู่เดียวครับ
ป้าปุ๊
เลือดผัดไส้ครับ
รสชาติไม่มีอะไรจัดจ้านแต่มันเป็นการกลมกล่อมกันแบบ นัว
ผมการันตีท่านผู้ชมกินแล้วเป็นลมร้านไม่ได้พูด
เพราะว่าอร่อยเหรอฮะ
อร่อยจริงๆผมขออนุญาตผมขี้เกียจพูดครับ
ๆฮะ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน